มื้อนี้มาตามความฝันแม่เก๋ แม่เก๋เพิ่นฝันดีฝันว่าไปสอนกับหมู่ ไปสอนปลาซิวกับหมู่ก็เลยไปพ้อรูอยู่ในสา ก็เลยไปเห็นปลาไหล ก็เลยกับหมู่เลยพากันจกปลาไหล แม่เก๋จะจับทางหัวหมู่ก็จับทางหางว่าซั่น สิเป็นตัวใดไปรับชมเลยค่ะ
ก่อนแม่เก๋ฝันเห็นปูเนาะ
จ้ะ
ปูกับยา
อ่า
อยู่บ้านมันว่าเป็นดอนตะปูอยู่บ้านบ่
จ้ะ จ้ะ
ในเมื่อก่อนนี่หมู่ไปต้องกันในฝันบ่
จ้ะ
ไปจุดธูปขอเพิ่นไว้
เออ
แต่ว่าเพิ่นเสนอเลข
อ่า
ทางเฮาก็เลยตีแปดห้า เออแม่น ตี แปดเก้ากับสองเก้าไว้ได้เนาะ
จ้ะ
แม่นบ่แม่ตุ้ย
เบิ่งในนี่ก็ได้
นะครับ แต่ว่าบัดนี้ได้ยินข่าวว่าฝันเกี่ยวปูอีกแล้วแม่นปูเพิ่นมาให้แล้วบ่ก็เลยสิมาตามความฝันแม่เก๋ล่ะ
ว่า ฝันว่า ไปสี่ห้าโมงแลงนี่แหละจ้ะหมู่ หมู่หมู่มันไปเห็นปลาซิวอยู่สาคูเงินสาคูเงินก็ไปบ่องเดียวกันล่ะจ้ะแต่ว่ามันเป็นหลังเมม
อืม ทางแม่มันมีสาปานวะ
จ้ะสาสาสาคูไอ้ไอ้มันเป็นสาเราวันนี้ น้ำน้ำมันเดียวหน่อยๆมันมีแต่ปลาซิวมันได้บอกว่า ปลาเฮาไปสอนปลาซิว มันสี่หาโมงก็เลยไปกันก็ได้ไปไอ้ไป สอนปลาซิวสอนปลาซิวแล้ววันหนึงมันได้เห็นหู้ ไอ้หมู่มันได้เห็นหู้มันก็เลยไปจกจกมันได้เห็นปลาไหลปลาไหลเผือก
อืมก็เลยเผือก
เห็นปลาไหลเผือก เห็นปลาไหลสีขาวอะจ้ะ
ครับ
แล้ว ไอ้เห็นปลาไหลสีขาวบัดนี้มันไอ้ก็เลยว่าสิเขาไปจับน้ำมัน มันก็บอกว่าโอ้ไอ้อีหอยหลอดกูเป็นคนกูเป็นคนพ่อก็ก็เลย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 ไอ้มันก็เลยปล่อยมันจับเฮาก็สอนแต่ปลาซิวไป บัดนี้มันก็บอกว่า แรงกูจับบ่ได้ แรงกูจับบ่ได้มาจับซอยกูแน่ ก็ได้ก็เลยไปจับซอย ซอยหมู่จ้ะ
ครับ
ไอ้จับซอยหมู่ไอ้จับบักโลนจ้ะได้ได้จับกีก็เลยจับได้สองมือไอ้ทางหัว หมู่ก็เลยจับได้ทางไอ้ หางมันก็สองมือคือกัน
หาง อ
วันืนี้หันกลับไป
ม
ก็เลยเห็นปู่กับย่ายืนเบิ่งเฮาอยู่ ก็เลยว่าสิเอาไปใส่ไอ้เอาไปใส่เอาไปใส่คู่กันบ่จ้ะ
ครับ
เลยว่าสิเอาไปใส่คู่กัน แต่ว่า ไอ้ก็ได้ถือถือถือบัดนี้หันมาอีกรอบ ไอ้มีแต่คนใส่ชุดดำย่างตะไอ้ย่างข้างหลังปู่แม่จ้ะ
อืม
ย่างข้างหลังปู่แต่ว่าบ่มีผู้ใดสนใจเฮา วันนี้เฮาก็เด็กกำลังสิใส่ ก็มีมีคนหนึ่งใส่ชุดดำ ย่างมาหาเฮาแต่ว่าเฮา เฮาย้านเฮาขนคิงลุกเลยเพราะว่าเพิ่นบ่มีขาแต่ว่าเพิ่นยะไอ้เพิ่นคือคนย่างมาหาแต่ว่าเพิ่นบ่มีขาก็เลยเดี๋ยวเบิ่งหน้ากันก็เลยจำ
เรียกเลยเด้อ
<laughs> จำจำแบบว่าเอาคู่ว่าเอาบิงกันไว้จ้ะแต่ว่าปลาไหลบ่ถือบ่ปล่อย
บ่ถิ่มปะ
ปลาไหลบ่ทิ่มเกือบก็ว่าเอาไอ้ถือไอ้แล่นไปนำกันถือปลาไหลแล่นเข้าบ้าน
โอ้ ผีหลอกวะคิดว่าผีหลอกกันวะ
บ่มีขาเลยแต่ว่าใส่ชุดดำไหม
ว้าย โอ้ยเนาะ
แต่ว่าปู่ก็
ก็คนบ่มีค่า
คือเลขโอ้ยแม่นว่าหดควันถือได้หกศูนย์นี่เนาะผีหลอกแล้วหกศูนย์
เอ้าเต้
ก็เลยตื่นบ่ว่าบ่เลี้ยง
บ่
ให้แม่นหดควันวะ
บ่เต้ไอ้บัดบัดนี้ก็ได้พากันแล่นเข้าบ้านสุว่าสิผ่านวัดสุว่าสิเข้าหมู่บ้านพอเข้าหมู่บ้านเราเห็นคนย่างบัดนี้เฮาจังค่อยเซาแต่ว่ามือบ่ได้ปล่อยปลาไหลทั้งคู่เลย
บ่ถิ่มเลยทั้งกูเลย
บัดนี้หายใจไอ้หายพากันหายใจบัดนี้พอก็พากันวางว่าจ้ะพากันวางพอวางลงพอวางลงกับไอ้กับดินไหมจ้ะ
อืม
ก็เลยตื่นกัน
ก็เลยตื่นเนาะวางลงบ่
เกะ จ้ะวางลงดิน
โอ้วางลงดินเนาะที่จะเป็นเหล็กล่างเลยนะ
วางลงดิน
อืม
วางดินเราก็เลย
ไม่เก๋ตีไหนไม่เก๋ตี
ว่าเอามือมือมือนั่นคำพาฝันว่าได้จับปลาหมอรวยตีว่า
แปดห้า
แปดห้า
เออเริ่มมาแปดห้าบ่
โอเคก็ว่าแปดห้าเพราะว่ามันจับปลาไหม
หมอเลยว่าไม่เก๋กับหมูผู้หนึ่งจับหัวผู้หนึ่งจับท้ายก็ถือว่าแปดห้าแล้วอยากเป็นสามตัวแปดห้าแปด
จ้ะ อ่า
เพราะว่าเป็นบ่ผู้หนึ่งก็ถือกำฝั่งหนึ่งเนาะผู้หนึ่งก็ฝั่งหนึ่ง
แต่ว่าเกถือทางหัวไอ้มันก็ถือจับพากันจับแน่ๆ
เป็น แต่ว่าหมอเลยอยากตีเพิ่มนิดนึงคือ
เก้า
ปลาเก้าเนี่ยเป็นยังคือว่าเอาเก้าแปดหาน้ำเพราะว่าปลาไหลเผือกเป็นของมงคลไหมเขาว่าเผือกนี่เป็นมงคลเนี่ยจะเป็นเก้านะก็เลยตีเก้า
เก้า
อืมปะ
แปดหาน้ำเป็นตัวกัน
บ่ฮู้ว่าปลาไหลเผือกว่าจะปลาไหลสีขาว
เออนั่นแหละเอิ้นปลาไหลเผือก
ขาวขาวเลย
แต่ว่าตัวนี้เนาะก็เป็นแปดห้าห้าแปดเนาะ
อืม
อืมแปดห้าห้าแปดแต่ว่านี่ที่แน่ๆเมื่อกี้บาทที่ตื้นเดี๋ยวปลาว่างลงล่างกันวะ
ปลาลงบางลงดินทั้งคู่จ้ะ
อื ม
ก็เลยตื่น
ได้ตื่นเนาะเอากับว่าเนี่ยอาจสองตัวที่เป็นเลขล่างก็ได้แปดห้าแปดเด้อนะครับหรือพี่น้องเห็นต่างได้ก็ลองตีซอยหมอรวยไปยาวๆก็ยัดเป็นหนึ่งอยู่ของปฏิไปหลายดอก
แต่ว่าหมอรวยตีว่าผีหลอกผีหลอกคือว่าหกศูนย์บ่เข้าใจครับนี่
โอ้ผีโกหก
เหรอ
หกก็คือผีหลอก
อ๋อแล้ว
<laughs> เขาว่าโกหกไหมหกวะ
อ่า
นั่นล่ะเขาเรียกเขาเรียกว่าผีหลอก
อ่า
ผีหลอกคือผีโกหกอะไร
อืม
ก็เลยเป็นหกศูนย์แต่ว่ามันออกไปแล้ว
อืม
ให้แม่นฝันโดนควันมาแลนหนึ่งเสียไว้ปกติหกศูนย์มันเกินแล้วล่ะ
ว่าฝันฝัน
อืมแต่ว่าซ้ำว่าปูมาบอกกันได้ปูกับยาที่ไปเก็บไปขอจุดธูปขอเพิ่นน่ะเนาะ
อ่า
ในฝันวันนี้เห็นเพิ่นพร้อม
เอาเพิ่นยืนเบิ่งเฮาอยู่
อืม
อยู่ไอ้ไอ้เทิงสามันเป็นสาเพิ่นก็ยืนเบิ่ง
แสดงว่าแสดงว่าเพิ่นมาให้อะเด้ผมว่า
อ่าเพิ่นยืนเบิ่งเพิ่นก็ยิ้มให้เฮาแหม
เนาะไม่เก๊ โอ้แสดงเพิ่นมาให้แล้วเอานะครับ
เพิ่น เพิ่นก็ยืนยิ้มพอเฮาก็กำได้เอาไปใส่คุแต่ว่าเฮาบ่ได้ย้านปู่กับย่าเด้
อืมครับผม
แล้วพอเฮาหันมาอีกรอบ มีแต่ผู้ไอ้คนใส่ชุดดำย่างไปย่างมา
ครับผม
เขาก็ดิย่างเอาย่างเอาไปใส่คุกัน
แม
บัดนี้มี่มีคนย่างมาหาเฮา
ออกเล่าออกในหัน
อันใด
โอ้ยฝันสาไปหน่อยเนาะ
อันใดออกลาว
อีเรียกเปลี่ยนหา เอาอาจจะเป็นไทยเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อนะครับ
แปดห้า ว่ามันออกลาวมั้ง
อืมนะครับ
อืมวันพุธมั้ง
เมื่อกี้ฝันเมื่อไรเนี่ย
ฮะ
ฝันเมื่อไรเนี่ย
เอ้ยออกวันศุกร์เนี่ย
ไอ้
หวยอันตัวนี้แปดหาเนี่ย
ไอ้ไอ้ละไอ้ไอ้
ฝันฝันฝันเมื่อไร
ไอ้ไอ้มือมือมือละไอ้มือก็ไอ้มือก้อนเนี่ยไอ้ไอ้เขาเอิ้นนี่ยังไอ้บ่ได้ฝันเมื่อคืนนี่ฝันอีกมื้อหนึ่ง
โอ้เป็นวันหยังเมื่อกี้ วันนี้โอ้วันเสาร์วันเสาร์
ฝันอีกมือบ่ได้ฝันเมื่อคืนฝันวันเสาร์
ฝันวันเสาร์ว่าเป็นหยังวันเสาร์เหรอจะเป็นเลขไทยวันเสาร์ เนาะ ฝันวันเสาร์เนาะ
อ่า
อืมมื้อวานเนาะ ก็เป็นประมาณนี้เด้อนะครับเพิ่นจับปลาไหลหัวท้ายเนาะผู้หนึงจับหัวผู้หนึงจับหางก็เลยตีห้าแปดห้าเด้อนะครับ ปลาไหลเผือกเป็น เข้าว่าเผือกเป็นมงคลก็เลยตีเก้าแปดห้านำเป็นตัวกันเด้อนะครับ แต่ว่าหมอรวยนี่เน้นคือแปดห้าห้าแปดเด้อนะครับเมื่อกี้ว่า สามีเพิ่นเคยฝันว่าได้ปลาแบบนี้เพิ่นเคยตีแปดหารออกเนาะ
หมอรวยแล้วตี
แม่นกับผมดีนะ ก็เลยว่านี่แหละประมาณนี้เนาะความฝันเมื่อกี้ เอาลองมาเด้อพี่น้องแต่ว่าก่อนตื่นนี่มันว่างไว้ลางเด้อ ว่าเนี่ยอาจจะเป็นเลขลางคือกันนะครับ
วางไว้ดินแล้ว
อืมเอานะครับไป
ทั้งคู่วางไว้ดิน เราก็ตื่น
อืม
เราเราบ่บ่บ่เอาปลาซิวปลาซอยบ่มันแล่นหนีมัน
เจ้ ว่าเลยเจ้เอาแต่ปลาไหลเจ้
ฝัน ฝันว่าจับปลาไหลกับหมู่ผู้หนึ่งจับหัวผู้หนึ่งจับหางไป
เออ
เออ
จับคนละทาง
จับคนละทางนะเพราะอยู่ที่หาดแต่นา
ที่ฝันว่าจับคนละทาง
จับคนละทางแล้วก็พากันจำบ่เอาเกิบบ่เอาไอ้ปลาซิว
อืม
บ่เอาหวิงเพราะว่าไอ้มีคนย่างมาหาเฮา
เอาดิเมื่อกี้ ไอ้ทวนฝันแรกกันหน่อยนะ ฝันที่ว่าไปขอปูฝันอะไรมัน
อืมฝันว่าได้ไปตบบังท้ายกันแต่ว่าตอนไปตบบังท้ายมันเป็นเด็กน้อยคือเฮาจังเป็นเด็กน้อยอยู่
เออ แม่นแม่น
บัดนี้พอเฮาบัดนี้ เพิ่นตบบังท้ายแล้วแล้วเฮ็ดพิธีพาสวดหยังแล้วแล้วว่าล่ะ เราบัดนี้ก็เลยกลับมันก็เลยตื่นแต่ว่าไปตื่นในฝัน
ตื่นในฝัน
ว่า ว่าเฮาอยู่บ้านเจ้าของลูกก็นอนข้างแล้วมันก็มา
หมูมาส่วน
สะเออสะไอ้สี่ทุ่มหรือสามทุ่มนี่ล่ะมันบอกว่ากูพาไปขอหวย
อืม
กับตาปู เราได้บอกว่าบ่ไปเพราะว่าตาปูเฮาฮู้แล้วว่าอยู่หน้า โคกผีปลาหลอก
เออ
เขาก็เลยบอกว่าไปไป มาย่างมาย่างมามันก็คุมไปนะมั้งล่ะยุงเด้อเขาก็เลยไปพอเฮาพอเฮาพอเฮาไปผ่านผ่านวัดผ่านเมมไปผ่านครูหลวงครูแล้วมันสิมีมันมันสิมีสาสาตาปูโอ้ยบ่แม่น ไอ้ศาลตาปู่แล้วก็มีต้นไม้ต้นสามสาใหญ่ว่าแต่ต้นสามสาใหญ่
สาน้ำ เออตาตาปู ไปพอนั่งไม่บ่
เออเฮาเลยพ้อนางไม้นางไม้ใส่ชุดสีแดงแล้วก็ตาปู่ ไอ้แล้วก็ปู่แต่ว่าพอเฮาหันไปหาศาลตาปู่ได้เห็น ผู้หญิงใส่กับผู้ชายใส่ชุดขาว ยืนอยู่
เป็นผู้เฒ่า
เออ ผู้เฒ่า
ก็สิเป็นปู่กับย่าเนาะ
เออแล้วหมู่มันก็ไอ้ หมู่มันหมู่ปู่หมู่มันก็เลย
จุดธูป
นั่งจุดธูปมันก็บอกว่าจุดธูปแม่แรงจุดธูปแม่แรงเขาก็บอกว่ากูบ่จุดแรงกูบ่จุดแรงกูย้านแรง
จุดเก้าจุดเท่าไหร่เก้าดอกแม่นบ่เก้าดอกเนาะ
กูบ่ เก้าดอก จุดธูปเก้าดอกเก้าดอก กูบ่จุด กูบ่จุด กูบ่จุด
อืม ขอเพิ่มได้ตัวเดียวเด้อธูปเก้าดอกมันเป็นศูนย์เก้าเลยนะ อืม แล้วก็มีเกแลนนี้พีนะ มันก็เป็นมันก็เป็นเก้าศูนย์หกศูนย์นี่เก้าหรอวะ นี่ตัวกันเนาะ อืม
นั่นล่ะแล้ววันนี้เขามันก็เริ่มไอ้เพราะมันมันมันจุด มันจุดเรามันก็เลยขอว่า ถ้าถ้าลูกมีโชคมีลาภ ให้ให้ปู่ ให้ตาปู่
มาบอก
เข้าฝัน ไปบอกมัน
โอ้ เมื่อกี้เลยว่าเดี๋ยว มันสิผู้หมูมันผู้ขอกับหมูฝันตัวท่านโอ้เลยว่าบ่แม่นแถวนั้นแม่เก๋สิฝัน แม่นนี่หลี แม่เก๋ก็เลยฝันเกี่ยวกับปู่อีหลีมื้อนี้
อ่าฝัน
เห็นบ่แม่นพวกข่อยว่าบ่
แต่ว่าเก็บฝันเก็บว่าย่านอีหยังเจย่านไอ้คุดไอ้เขา
ผู้สุดดำเนาะ
เขาชุดดำย่างมาหา
อืม
คือคือคนย่างแต่ว่าข้างข้างล่างขาบ่มีอะแหม
เออเอานะครับเอาข่อยขอสรุปกันได้อแม่เก๋เด้อ
อ่า
ก็สรุปว่า มื้อนี้เนาะแม่เก๋ฝันว่าไปหาปลากับหมู่นะครับ
อ่า
ไปหาปลาซิวไปเห็นหูก็เลยจก
อ่าความปลาซิว เอาหมูมันจก
จกได้ปลาไหลเผือก
เห็นปลาไหลเผือกจ้ะ
แม่เก๋กับหมู่ก็เลยจับพุ่นแม่เก๋จับหัว
อืม อ่า
หมู่จับหาง
จ้ะ
ก็เลยเหลียวไปถึงสาเห็นปู
ปู่กับย่ายืนให้เฮาเออยืนเบิ่งเฮา
ปูกับย่าไม้หลี แต่ว่าหลังปูนี่มีคนใส่สูทดำเต็มเลย
อ่าใส่ชุดดำเต็มเลยจ้ะย่างไปย่างมา
แต่ว่ามีผู้หนึ่งใส่สูทดำนี่ย่างมาหาแม่เก๋
เอ อย่างมาหาแต่ว่าย่างย่างมาหาแต่ว่าพอพอเขาก็บ่ได้สนใจเพราะเฮาเดี๋ยวเบิ่ง ข้างล่างเพิ่นน่ะบ่มีขาก็เลยพากันจ้ำ
บ่ บ่มีขา ก็เลยแล่นหนีเนาะ
เออจ้ำแต่ว่าบ่พากันไอ้บ่พากันปล่อยปลาไหลแล่นน้องครู
ครับมันจนฮอดหมู่บ้านต้องคอยว่างลง
เออจ้ะ อ่าจังวางลงดิน
ครับผมก็ประมาณนี้เด้อนะครับความฝันแม่เก๋สรุปให้แล้วให้โชคให้หมานนะแม่เก๋เด้อนะครับหมอรวยครับ แม่ตุ้ยนี่ตีกันว่า ห้าแปดห้าเพราะว่า ผู้หนึ่งจับหัวผู้หนึ่งจับท้ายนะเป็นปลาไหลเนาะบ่มีเกล็ดก็เลยไปตีเป็นห้าแปดห้าปลาไหลเผือกก็เลยตีเก้าแปดห้านำนะครับ ก็ตัดให้คือแปดห้าห้าแปดเด้อนะครับลองเบิ่งพี่น้องแต่ว่าตัวกันเพราะว่าจุดธูปเก้าดอกเนาะฟันแรกเนาะ
ค่ะ
แต่เขาว่าเก้าตัวเดียวเนี่ยมันต้องเอาศูนย์ใส่ก็เลยลืมไปเอาเลยกันศูนย์เก้านำเด้อนะครับให้โชคให้หมานะไม่เกียเด้อนะครับในฝันนี้หรือพี่น้องจะไปเที่ยวฟังเล่าวมาแลกก็ได้นะครับ อืม
มีลาวบ่
เว้ย แม่นบ่มื้ออื่นบ่
ลาวออก
มื้ออื่นเนาะ
มื้อ มื้ออื่น
เอาลองเบิ่งพี่น้องแต่คิดว่าเป็นไทยเอาล่ะเพราะว่าไม่เก๋ ขอเพิ่นไว้เนาะน่าจะเป็นเลขไทยเอาเด้อนะครับเอาให้โชคให้หมานะไม่เก๋มันเนี่ย
แต่แต่ว่าแต่ว่าเก็บมักศูนย์เก้า
ไปก็มักอยู่
ลาว
เออเออเต้
หรือหรือลาวฮานอยว่าเก็บมัก
ห้วยห้วยล้างรถกับศูนย์เก้าตัวนี่
เก็บมัก
ล้างไม่เก๋นี่เจ็ดศูนย์เก้า
เกมัก
เดี๋ยวเอาเอาลองมาเด้อพี่น้องศูนย์เก่าเล่าเด้อนะครับไอ้โชคขมานนะเมื่อกี้ในวันนี้ขอบคุณเมื่อกี้หลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางดีพี่น้องเอฟ
มักซื่อๆดิ
ซี ครับผมครับอ่าขอบคุณหลายครับ
จ้า